ความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
เอาสวัสดีค่ะ เอาทีนี้ที่ครูสั่งให้เธอกลับไปฝึกท่องอาขยานที่บ้าน เอาวันนี้ลองพร้อมกันก่อน
ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อ ฉลาดเหลือวาจาปรีชาชาญ จะกล่าวถ้อยร้อยคำไม่รำคาญ เป็นรากฐานเถิดตนพ้นลำเค็ญ เลขเป็นโทโบราณท่านสั่งสอน เลขสังวรเบี้ยไว้ใช่ว่าเล่น การคำนวณควรชำนาญคูณหารเป็น ช่วยให้เด่นดีนักหนารู้ท่าคน หนังสือเป็นตรีวิชาปัญญาเลิศ เรียนไปเถิดรู้ไว้ไม่ไร้ผล ยามยากแค้นแค้นคับไม่อับจน ได้เลี้ยงตนด้วยวิชาหาทรัพย์ทวี ชั่วดีเป็นตาประทับไว้กับโลก ยามวิโยคชีพดับลับร่างนี้
ดังๆ
ที่สูญแท้ก็แต่ตัวส่วนชั่วดี คงเป็นที่ลือทั่วชั่วฟ้าดิน
เอาทีนี้ยังมีคนแอบมองสมุดอยู่ปิดเลย ใช่ปิดปิดสมุดเลย เดี๋ยวครูจะทดสอบก่อน ให้ออกมาเป็นคู่ เดี๋ยวครูเรียกเลขที่ไหนก็เลขที่นั้นออกมา
ออกมาเป็นคู่ใช่ไหมคะ
ออกมาเป็นคู่ สมมติครูเรียกเลขที่หนึ่งใครที่เป็นคู่กับเลขที่หนึ่งเธอนัดกันไว้แล้วใช่ไหมคะ เออเธอก็ออกมาทั้งสองคนแล้วก็มามาท่องโดยไม่ต้องดูก่อน วันนี้ไม่เป็นไรครูยังไม่เก็บคะแนน หมายถึงครูทดสอบก่อน อ้าวเดี๋ยว วันนี้วันที่ วันที่สองเอาเลขที่สองใครเลขที่สองออกมาเลย พาคู่มาด้วยเลย เอามายืนตรงนี้เลย เอาเชิญยืนตรงนี้เลย เสียงดังๆ ตรงนี้แหละ ดังๆเลยหนึ่งสองสาม
ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อ ฉล ดเหลือว่า
วาจา
ปรีชาชาญ จะกล่าวถ้อยร้อยคำไม่รำคาญ เป็นรากฐานเทิดตนพ้นลำเค็ญ เลขเป็นโทโบราณท่านสั่งสอน เร่งสังวรเวียไว้ใช่ว่าเล่น การคำนวณควรชำนาญคูณหารเป็น ช่วยให้เด่นดีนักหนารู้ท่าคน หนังสือเป็นตรีวิชาปัญญาเลิศ
ดังๆหน่อย
เรียนไปเถิดรู้ไว้ไม่ไร้ผล ยามยากแสนแค้นคับไม่อับจน ได้เลี้ยงตนด้วยวิชาหาทรัพย์ทวี ช่วยดีเป็นตราประทับไว้กับโลก ยามวิโยคชีพยับรับร่างนี้ ที่สูญแท้ก็แต่ตัวส่วนชั่วดี คงเป็นที่ยืนทั่วทั่วฟ้าดิน
เอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยเพื่อนได้แล้ว จำได้แล้วนะ ใช่เห็นไหมเดี๋ยวคู่ต่อไป เอาอะไรดีอะ เท่าไหร่นะ อยากใช่ไหม เลขที่สิบแปด เลขที่แปด
โดนอยู่ดีอ่ะสิบแปดสิบแปด
แปดกับแปดก็โดนอยู่ดีอ่ะ
สิบแปดกับแปดก็โดนอยู่ดี
อ๋อ จริงเหรอสอง สิบแปดกับแปดออกมาเลย เสียงดังๆ เห็นไหมจำได้แล้ว ดังๆเลยหนึ่งสองสาม
ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อ ฉลาดเหลือวาจาปรีชาชาญ จะกล่าวถ้อยร้อยคำไม่รำคาญ เป็นหลักฐานเถิดตนพ้นลำเค็ญ เลขเป็นโทโบราณท่านสั่งสอน เล่งสังวรเวียไว้ใช่ว่าเล่น
การคำนวณ
การคำนวณควรชำนาญคูณหารเป็น ช่วยให้เด่นดีนักหนารู้ท่าคน หนังสือเป็นตรีวิชาปัญญาเลิศ เรียนไปเถิดรู้ไว้ไม่ไร้ผล ยามยากแสนแค้นครับไม่อับจน ได้เลี้ยงตนด้วยวิชาหาทรัพย์ทวี ชั่วดีเป็นตราประทับไว้กับโลก ยามวิโยคชีพยับรับร่า
นี้ ที่ศูนย์แท้ก็แต่ตัวส่วนชั่วดี คงเป็นที่ลือทั่วชั่วฟ้าดิน
เอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย อันนี้เจ๊โต๊ะยังออกเสียงน้อยไปหน่อยบอกเสียงเบา เวลาสอบต้องเสียงดังเท่ากัน เอาอีกคู่หนึ่ง เอาเลขที่ไหนดี
ที่
เลขที่เท่าไหร่นะ ยี่สิบแปดเหรอ
สี่สี่
เอาเลขที่ยี่สิบแปดเพื่อนแนะนำมา
ไอ้บ้า
นั่นแหละ
นั่นแหละไอ้นั่น
โดนบ้างโดนบ้าง
เอามามา
โดนบ้างไม่ใช่โดนบ้าง
ยี่สิบแปด
แปดแปดยี่สิบแปด
ไม่ได้เลย
พอแล้วตรงนั้นแหละ
สี่หกสี่
เอาหนึ่งสองสาม
ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อ ฉลาดเหลือวาจาปีชาชาญ จะกล่าวถ้อยร้อยคำไม่รำคาญ เป็นหลักฐานเถิดตนพ้นลำเค็ญ
โอ้ยว่าด้วย เลขเป็นโท
เป็นโทเป็นโทโบราณท่านสั่งสอนเล่งสังวรเพื่อไว้ใช้ว่าเล่น
ว่าด้วย
การคำนวณควรชำนาญคูณหารเป็น ช่วยให้เด่นดีนักหนารู้ทาง
หนังสือเป็น
ตีวิชาปัญญาเลิศเรียนไปเถิดรู้ไว้ไม่ไร้ผล ยามยากแสนแค้นครับไม่อับจน ได้เลี้ยงตนด้วยวิชาหาทรัพย์ทวี ชั่วดีเป็นตาประทับไว้กับโลก
ยืนตรง
ยามวิโยคที่เพียบรับร่างนี้ ที่ศูนย์แท้ก็แต่ตัวส่วนชั่วดี คงเป็นที่เหลือทั่วชั่วฟ้าดิน
แล้วผมขอหน่อยนะเสียงแหบคำว่าหลักรากฐานเป็นหลักฐานเนี่ยผมได้ยิน
ๆเอา เป็นหลักฐานรากฐาน ไอ้นี้ต้องปรบมือในความพยายามของเขา เขาไม่สบายเสียงแหบเสียงแห้งเขาก็ยังท่องจนจบเห็นไหมเอาทีนี้เดี๋ยวไม่ใช่ เวลาครูสอบจริงๆ สอบเก็บคะแนนสิบคะแนนหมายความว่าต้องสอบเป็นราย
คน
บุคคล ฉะนั้นไม่ใช่วันนี้เราไปไปสอบสองคนแล้วก็เราว่าอุ๊บอิบอุ๊บอิบอุ๊บเป็นวงกลอยเพื่อนได้คะแนนไหม ไม่ได้ วันโน้นต้องสอบทีละคน ตอนนี้ให้ฝึกเลยแล้วเดี๋ยว ถ้าเป็นอาจจะเป็นอาทิตย์หน้าครูอาจจะสอบเลย แล้วแต่นะ ฉะนั้นต้องเตรียมพร้อมไว้ตลอดเวลาตอนนี้ก็ให้ฝึก
อาทิตย์อาทิตย์ ถ้าถ้าคุณครูสอบอาทิตย์หน้าก็เริ่มสอบตั้งแต่วันจันทร์เพราะว่าวันอังคารไม่มีแล้วก็วันพุธ
นั่นนะ ใช่ ถ้าครูสอบอาทิตย์หน้าก็คือวันจันทร์สอบเลย ครูก็จะเรียกสอบเป็นรายบุคคล
วันศุกร์ใครยังคัดลายมือไม่ครบบ้าง วันศุกร์
แล้วก็วันศุกร์ให้ส่ง สมุดคัดลายมือด้วย เอาตอนนี้ให้ฝึก